ช่างที่มาทำงานเนี่ยมีอยู่สองคนค่ะ เป็นพ่อลูกกัน ช่างผู้พ่อก็ดูเป็นคนเรียบร้อย ขยันขันแข็งดี แต่ที่เตะตาคุณนายเขาอย่างจังเลยก็คือ ลูกชายของช่างเนี่ยละค่ะ มันดีต่อใจยิ่งนัก
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ดิฉันจะมาเล่าเรื่องราวความรัก ที่บางทีมันก็ไม่ได้สวยหรูเหมือนในนิยาย แต่มันเป็นเรื่องจริงของชีวิตคู่ ที่มีทั้งความสุขความเศร้าความอึดอัด และความต้องการที่ซ่อนเร้นอยู่ภายใน เรื่องนี้เป็นเรื่องของคุณนายท่านหนึ่ง ที่ชีวิตภายนอกดูเหมือนจะสมบูรณ์แบบทุกอย่าง แต่เบื้องลึกเบื้องหลังมันกลับมีรอยร้าวที่ซ่อนอยู่ลึกๆ คุณนายและชีวิตคู่ที่เริ่มจืดจาง คุณนายวัย40กระต้นๆท่านนี้ เป็นภรรยาของท่านตำรวจพันเอกรูปหล่อ หน้าที่การงานดี ชีวิตคู่ของคุณนายกับท่านพันเอกเนี่ย แต่ก่อนน่าหวานชื่นยิ่งกว่าน้ำผึ้งเดือนห้าเลยละกัน โดยเฉพาะเรื่องบนเตียงนี่ท่านพันเอกนี่ขยันทำการบ้านไม่มีหยุดแบบขาดตกบกพร่องเลย คุณนายแกก็มีความสุขมากสิคะ แต่ช่วงหลังๆมานี่สิท่านพันเอกเริ่มมีปัญหาสุขภาพ ร่างกายไม่ฟิตเหมือนเมื่อก่อน เรื่องบนเตียงมันก็เลยพลอยจืดจางไปด้วย แรกๆคุณนายก็เข้าใจนะคะสงสารสามี แต่พอนานวันเข้าความต้องการของผู้หญิงวัยนี้ มันก็เริ่มก่อตัวขึ้นเรื่อยๆ คุณนายแกก็เริ่มตรอมตรมเก็บกดความรู้สึกนี้ไว้ในใจคนเดียว เคยมีบางครั้งนะคะที่คุณนายแอบคิดถึงคนขับรถหนุ่ม หรือไม่ก็คนสวนที่ทำงานอยู่ในบ้าน แต่พอคิดดูดีๆแล้วแกก็กลัวปัญหาตามมาทีหลัง กลัวเรื่องจะแดงขึ้นมาแล้วจะเสียหาย คุณนายก็เลยต้องเก็บงำความทุกข์ระทมนี้ไว้คนเดียว ความอึดอัดมันก็เลยพอกพูนขึ้นทุกวัน จุดเริ่มต้นของความวุ่นวาย จนกระทั่งวันหนึ่งท่านพันเอกแกเกิดไอเดีย อยากจะสร้างห้องเก็บของเล็กๆไว้ที่สวนหลังบ้าน เพื่อเก็บอุปกรณ์ทำสวนบ้างเก็บของจุกจิกบ้าง ท่านก็เลยไปจ้างช่างจากข้างนอกเข้ามารับเหมางานนี้ ช่างที่มาทำงานเนี่ยมีอยู่สองคนค่ะเป็นพ่อลูกกัน ช่างผู้พ่อก็ดูเป็นคนเรียบร้อยขยันขันแข็งดี แต่ที่เตะตาคุณนายเขาอย่างจังเลยก็คือลูกชายของแกนี่แหละคะ ไอ้หนุ่มคนนี้นะคะรูปร่างกำยำลั่นมาก หน้าตาไม่หล่อเลยแต่แกเป็นคนมีเสน่ห์ในสายตาคุณนาย คือแบบผิวคล้ำๆแดดเผาจากการทำงานกล้ามเป็นมัดๆเลย โดยเฉพาะเวลาแกถอดเสื้อทำงานนะ โอ้โหคุณนายแกลบมองอยู่บ่อยๆเลย คือแกแข็งแรงมากจริงๆ คุณนายแกเห็นแล้วก็อดใจไม่ได้ คือมันถูกอกถูกใจคุณนายเข้าอย่างจังเลย คุณนายก็เลยเริ่มหมายตาเจ้าหนุ่มคนนี้ไว้ในใจแล้ว แผนการเริ่มต้นขึ้น หลังจากนั้นคุณนายก็เริ่มหาจังหวะที่จะเข้าใกล้ช่างหนุ่มคนนี้ให้มากขึ้น เริ่มจากเรื่องเล็กๆน้อยๆ เช่น หนูหนูเหนื่อยไหมลูก เดี๋ยวป้าให้น้ำเย็นๆดื่ม หรือไม่ก็พักก่อนไหมจ๊ะ แดดมันร้อน เจ้าหนุ่มช่างก็ดูจะเกรงใจคุณนายมากนะครับ พูดจาครับผมตลอด คือดูเป็นเด็กหนุ่มที่ซื่อๆและขยันทำงาน วันหนึ่งคุณนายเดินไปดูที่ไซต์งาน เห็นช่างหนุ่มกำลังขนอิฐอยู่คนเดียวดูท่าทางจะหนักมาก คุณนายก็เลยเข้าไปทัก หนูไหวเหรอลูก ทำไมไม่ให้พ่อมาช่วยล่ะ ช่างหนุ่มเงยหน้าขึ้นมามองคุณนาย เหงื่อไหลซึมเต็มหน้าอกเสื้อที่เปียกชุ่ม ไหวครับคุณนาย พอดีพ่อต้องไปซื้อของเพิ่มนะครับ คุณนายมองสำรวจร่างกายช่างหนุ่มตั้งแต่หัวจรดเท้า แววตาที่มองดูไม่เหมือนแววตาของผู้ว่าจ้าง แต่เป็นแววตาที่เต็มไปด้วยความใคร่ แล้วนี่ทำงานคนเดียวบ่อยไหม ป้าเห็นหนูแบกของหนักๆตลอดเลย ช่างหนุ่มวางอิฐลงแล้วปาดเหงื่อที่หน้าผาก ก็บ่อยครับคุณนาย ผมทำงานคนเดียวไม่เป็นไรหรอกครับ คุณนายยิ้มแห้งแล้วพูดด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยนกว่าปกติ ไม่เป็นไรได้ไง เดี๋ยวก็ไม่ไปหมดหรอก คุณนายพูดพร้อมกับยื่นผ้าเช็ดหน้าผืนเล็กๆ ให้ อ้าว เช็ดเหงื่อซะสิ ช่างหนุ่มอึ้งไปเล็กน้อย แต่ก็รับผ้าเช็ดหน้ามาเช็ดเหงื่อที่หน้าผาก ขอบคุณครับคุณนาย ตัวแค่นี้ทำไมต้องขยันขนาดนี้ด้วยล่ะ คุณนายถามพร้อมกับมองไปที่กล้ามแขนของช่างหนุ่มที่ดูแข็งแรงเต็มฟอร์ม ช่างหนุ่มหัวเราะเล็กน้อย ก็ต้องขยันสิครับคุณนายไม่งั้นจะเอาอะไรกินล่ะครับ คุณนายจ้องมองใบหน้าช่างหนุ่มอย่างพิจารณา หนูน่าดูแข็งแรงดีนะ คำพูดของคุณนายทำให้ช่างหนุ่มรู้สึกประหม่าเล็กน้อย เขาก้มหน้าลงเล็กน้อยพร้อมกับตอบว่า ก็พอได้ครับคุณนาย ป้าว่านะหนูน่าจะพักผ่อนบ้างนะอย่าหักโหมมากไป คุณนายพูดพร้อมกับเอื้อมมือไปแตะเบาๆที่ต้นแขนของช่างหนุ่ม และจับค้างไว้ ช่างหนุ่มสะดุ้งเล็กน้อยแต่ก็ไม่ได้หลบ คุณนายยังคงลูบแขนของช่างหนุ่มพร้อมกับยิ้มให้ นี่ป้าก็อยู่บ้านคนเดียวบ่อยๆนะสามีป้าก็ทำงานหนักไม่ค่อยมีเวลาให้เลย ช่างหนุ่มเงยหน้าขึ้นมามองคุณนายแววตาเต็มไปด้วยความสับสน ครับคุณนาย คุณนายถอนหายใจออกมาเบาๆ บางทีคนเรามันก็ต้องการอะไรที่มันเติมเต็มเนื้อว่าไหม ความเร่าร้อนที่ซ่อนอยู่ เสียงของคุณนายที่ดูอ่อนโยนผิดปกติ น้ำเสียงที่แฝงไปด้วยความต้องการบางอย่าง มันทำให้ช่างหนุ่มรู้สึกแปลกๆ แต่ด้วยความที่ยังเป็นเด็กหนุ่มซื่อๆ แกก็คงยังไม่เข้าใจความหมายที่ซ่อนอยู่ทั้งหมดหรอกค่ะ ส่วนคุณนายเองก็ยังคงเดินหน้าต่อไปเรื่อยๆอย่างช้าๆทีละนิด เพื่อรอจังหวะที่เหมาะสมที่สุด วันนั้นเป็นวันที่ท่านพันเอกสามีของคุณนายต้องไปราชการที่ต่างจังหวัด ท่านก็เลยให้คนขับรถกับคนสวนที่บ้านไปด้วย เพื่อไปช่วยงานและขับรถให้ท่าน ทีนี้ที่บ้านก็เลยเหลือแค่คุณนายกับแม่บ้านสูงวัย แล้วก็สองพ่อลูกช่างที่กำลังทำงานกันอย่างขมักเขม้นที่สวนหลังบ้าน คุณนายกำลังนั่งมองออกมาจากริมหน้าต่าง พลางมองออกไปที่สวน ชื่นชมกับกล้ามเนื้อของช่างหนุ่มที่ขยับเขยื้อนเวลาเขาทำงาน เหงื่อที่ไหลย้อยลงมาตามแผ่นหลังที่เปลือยเปล่า แสงแดดยามบ่ายที่สาดส่องลงมากระทบผิวกายคล้ำแดดของเขา มันดูเร่าร้อนในสายตาของคุณนายเหลือเกิน จู่ๆคุณนายก็ได้ยินเสียงโครมครามดังมาจากทางสวน เสียงเหมือนมีอะไรล้มลงอย่างแรง คุณนายตกใจรีบวิ่งออกไปดูที่สวนทันที พอไปถึงก็เห็นช่างผู้พ่อนอนอยู่กับพื้นข้างๆบันไดไม้ที่ล้มระเนระนาด ใบหน้าของแกซีดเผือดบิดเบี้ยวด้วยความเจ็บปวด ส่วนช่างหนุ่มลูกชายก็รีบวิ่งเข้ามาดูพ่อด้วยความเป็นห่วง พ่อ พ่อเป็นอะไรครับ ช่างหนุ่มรีบเข้าไปประคองพ่อใบหน้าเต็มไปด้วยความตกใจ โอ้ย ขาพ่อมันโอ้ย ช่างผู้พ่อร้องโอดโอยขาข้างหนึ่งบิดผิดรูป คุณนายรีบเดินเข้าไปดูใกล้ๆ ตายแล้ว เกิดอะไรขึ้นคะช่าง ช่างหนุ่มหันมามองคุณนายด้วยสีหน้ากังวล พ่อตกบันไดครับคุณนายท่าทางขาจะเคล็ดไปแล้ว แล้วจะทำยังไงดีล่ะเนี่ย คุณนายพูดด้วยน้ำเสียงเป็นห่วง ช่างหนุ่มหันไปมองพ่อ พ่อครับเดี๋ยวผมพาพ่อไปโรงพยาบาลนะครับ แต่ช่างผู้พ่อกลับสายหน้า ใบหน้ายังคงเจ็บปวดแต่แววตากลับเต็มไปด้วยความกังวล ไม่ได้ลูก ไม่ได้ งานมันใกล้เสร็จแล้วนะ พรุ่งนี้เขาก็จะมาตรวจงานแล้ว แต่พ่อเจ็บขนาดนี้นะครับจะทนได้ยังไง ช่างหนุ่มพยายามจะช่วยพยุงพ่อขึ้น ช่างผู้พ่อปัดมือลูกชายออกเบาๆ ไม่เป็นไรหรอกลูก พ่อทนได้ เดี๋ยวพ่อไปนั่งพักตรงนู้นก็ได้ เดี๋ยวลูกไปทำต่อเถอะ ใกล้จะเสร็จแล้ว แต่ว่า ช่างหนุ่มยังคงลังเลใจ โอกาสทองของคุณนาย คุณนายที่ยืนมองเหตุการณ์อยู่ตลอด คราวนี้แววตาของคุณนายกลับเปลี่ยนไป มันไม่ใช่แค่ความสงสารหรือความเป็นห่วง แต่มันคือโอกาส ไม่ต้องห่วงเรื่องงานหรอกค่ะช่าง คุณนายพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงที่เด็ดขาดแต่แฝงไปด้วยความอ่อนโยน เรื่องงานน่ะเดี๋ยวค่อยว่ากัน ตอนนี้พยุงช่างพ่อไปพักที่ห้องนั่งเล่นก่อนแล้ว เดี๋ยวป้าจะโทรเรียกรถพยาบาลให้ ช่างหนุ่มมองหน้าคุณนายด้วยความประหลาดใจ แต่ว่างาน คุณนายส่ายหน้า สุขภาพสำคัญกว่างานค่ะช่างไม่ต้องกังวลเดี๋ยวป้าจัดการให้ ช่างหนุ่มพยักหน้าอย่างจำยอม เขากับคุณนายช่วยกันประคองช่างผู้พ่อไปที่ห้องนั่งเล่น คุณนายรีบโทรเรียกรถพยาบาลให้ทันที ระหว่างรอรถพยาบาลคุณนายก็เอายาหม่องมานวดให้ช่างผู้พ่อเบาๆแบบอ่อนโยน พลางพูดจาปลอบโยน ไม่ต้องห่วงนะคะช่างไม่เป็นไรหรอกค่ะยังไงถ้าถึงมือหมอแล้วเดี๋ยวก็หาย คุณนายพูดพร้อมกับเหลือบมองไปที่ช่างหนุ่มที่นั่งอยู่ข้างๆพ่อของเขา แววตาที่มองช่างหนุ่มในตอนนี้ มันเต็มไปด้วยความคาดหวัง หลังจากที่รถพยาบาลจากไป คุณนายก็บอกให้ช่างหนุ่มไปพักผ่อนก่อนแล้วค่อยกลับมาทำงานต่อ ช่างหนุ่มเห็นว่าพ่อต้องเข้าโรงพยาบาล แต่พ่อสั่งไว้ทำส่วนที่เหลือให้เสร็จพรุ่งนี้ต้องส่งมอบตามสัญญาแล้ว เขาจึงเชื่อฟังพ่อก้มหน้าก้มตาทำงานต่อไป คุณนายก็ไม่ได้ว่าอะไร คุณนายก็ขอตัวเข้าบ้าน ก้าวเข้าไปในห้องน้ำ เปิดน้ำอุ่นให้ไหลรินลงมาสัมผัสผิวกาย คุณนายตั้งใจอาบน้ำอย่างพิถีพิถันสระผม พออาบเสร็จเธอฉีดน้ำหอมกลิ่นกระชากใจที่ซอกคอและข้อมือ ก่อนจะส่องกระจกมองตัวเองด้วยรอยยิ้มพึงพอใจ เวลาล่วงเลยไปจนดึกสงัด คุณนายยังคงนอนกระสับกระส่ายอยู่บนเตียง เธอหลับตาลงพยายามข่มตาให้หลับ แต่ภาพของช่างหนุ่มที่ทำงานอย่างขมักเขม้น รูปร่างกำยำกล้ามเนื้อเป็นมัดๆ มันยังคงติดตาเธออยู่ตลอดเวลา จู่ๆคุณนายก็ได้ยินเสียงคนเดินอยู่ที่สวนหลังบ้าน แววตาของคุณนายเบิกกว้างขึ้นด้วยความตกใจและคนดีใจ เธอรีบลุกจากเตียงเดินไปแง้มหน้าต่างมองลงไปที่สวน และก็เป็นอย่างที่เธอคิด ช่างหนุ่มกำลังทำงานอย่างขยัน เขาคงเป็นห่วงเรื่องงานกลัวว่าจะไม่เสร็จตามกำหนด ก็เลยยังไม่ยอมกลับบ้าน คุณนายรีบเดินลงมาจากห้องนอนอย่างเงียบเชียบ เธอเดินตรงไปที่ห้องเก็บของที่กำลังก่อสร้าง ซึ่งเป็นมุมที่มืดและค่อนข้างลับตาคน พอไปถึงก็เห็นช่างหนุ่มกำลังฉาบอิฐอยู่คนเดียว เหงื่อไหลซึมไปทั่วแผ่นหลังของเขา ช่าง ขยันจังเลยนะยังไม่กลับอีกเหรอจ๊ะ คุณนายพูดเสียงเบาพอให้ช่างหนุ่มได้ยิน ช่างหนุ่มสะดุ้งเล็กน้อยหันมามองคุณนายด้วยความตกใจ คุณนาย มาได้ยังไงครับ คุณนายเดินเข้าไปใกล้ช่างหนุ่ม ใบหน้าของคุณนายอยู่ห่างจากใบหน้าของเขาไม่มากช่างหนุ่มก้มหน้าลงเล็กน้อยได้ถึงกลิ่นหอมเย้ายวนจากตัวคุณนายครับคุณนายกลัวว่ามันจะไม่เสร็จ
นัก จนช่างหนุ่มสัมผัส ผมเป็นห่วงเรื่องงาน ป้าลงมาดื่มน้ำนะแล้วก็ได้ยินเสียงเลยเดินออกมาดู
พ่อผมสั่งไว้ คุณนายยิ้มมุมพูดพร้อมกับมองสำรวจร่างกายช่างหนุ่มตั้งแต่หัวจรดเท้า
คุณนายปาก เธอยื่นมือไปสัมผัสที่ใบหน้าของช่างหนุ่มเบาๆ
แววตาที่เต็มไปด้วยความปรารถนา
ช่างหนุ่มเงยหน้าขึ้นมามองคุณนาย
ดวงตาของทั้งคู่ประสานกันในความมืด แววตาของช่างหนุ่มเต็มไปด้วยความสับสนระคนความต้องการบางอย่างที่ไม่เข้าใจ คุณนายผม ช่างหนุ่มพยายามจะพูด แต่คำพูดของเขามันขาดหายไป เมื่อคุณนายขยับกายเข้ามาใกล้ขึ้นอีกนิด จนร่างกายส่วนหนึ่งของคุณนายสัมผัสโดนแขนของช่างหนุ่ม คุณนายไม่ได้พูดอะไรอีก เธอเพียงแค่ส่งสายตาที่เต็มไปด้วยความเร้าอารมณ์ให้ช่างหนุ่ม ก่อนจะค่อยๆเลื่อนมือที่วางอยู่บนใบหน้าของช่างหนุ่ม ลงมาสัมผัสที่ต้นคอแข็งแกร่งของเขา และรั้งให้ใบหน้าของช่างหนุ่มโน้มเข้ามาใกล้เธอมากขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งริมฝีปากของทั้งคู่สัมผัสกัน บรรยากาศในห้องก่อสร้างที่มืดมิด มีเพียงแสงไฟสลัวๆจากภายนอกที่ส่องเข้ามา มันเป็นใจให้ความปรารถนาที่ซ่อนอยู่ภายในระเบิดออกมา ช่างหนุ่มที่ดูเหมือนจะซื่อๆก็ไม่อาจต้านทานความเย้ายวนของคุณนายได้เลยค่ะ คุณนายจะได้ปลดปล่อยความอัดอั้นที่เก็บกดมานาน ในความมืดสลัวของห้องก่อสร้าง ร่างกายของทั้งคู่แนบชิดกัน ลมหายใจที่หอบกระชั้นดังขึ้นท่ามกลางความเงียบงัน หัวใจเต้นระรัวด้วยความรู้สึกที่ผสมผสานกัน ทั้งความพึงพอใจความอิ่มเอม และความรู้สึกที่ยังไม่เต็มที่กับสิ่งนี้เลย ช่างหนุ่มยังคงกอดคุณนายไว้แน่น คุณนายเงยหน้าขึ้นมองช่างหนุ่ม ดวงตาของเธอเป็นประกายระยับแบบว้าวอนแม้จะอยู่ในความมืด เธอจ้องมองเข้าไปในดวงตาของเขาอย่างลึกซึ้ง พลางส่งรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความหมายลึกซึ้ง น้องช่าง คุณนายกระซิบเสียงแผ่วเบา ป้า ยังไม่พอเลยจ้ะ ช่างหนุ่มมองตอบคุณนายด้วยความประหลาดใจเหมือนยังไม่แน่ใจ ใบหน้าของเขาแดงก่ำเล็กน้อย เขาคงไม่คาดคิดว่าคุณนายจะกล้าพูดออกมาตรงๆแบบนี้ หนู เข้าใจที่ป้าพูดใช่ไหมจ๊ะ คุณนายพูดเสียงหวานเยิ้ม พร้อมกับกดน้ำหนักปลายนิ้วลงไปที่หน้าอกของช่างหนุ่มเบาๆ เป็นการส่งสัญญาณอย่างชัดเจน ช่างหนุ่มเขาพยักหน้ารับช้าๆ ใบหน้ายังคงแดงก่ำ คุณนายยิ้มกว้างขึ้น เธอรั้งคอช่างหนุ่มให้โน้มลงมาใกล้ แล้วกระซิบข้างหูเขาอย่างเร่าร้อน ป้าอยากให้หนู เติมเต็มให้ป้าอีกสักครั้งจะ ช่างหนุ่มไม่ตอบอะไรอีก เขาเพียงแค่ใช้แขนโอบรัดคุณนายไว้แน่นกว่าเดิม ก่อนที่ทั้งคู่จะจมดิ่งลงสู่ห้วงแห่งความปรารถนาอีกครั้ง เสียงหอบหายใจดังระงมเคล้ากับเสียงกระซิบกระซาบแผ่วเบาของคุณนาย ที่พร่ำเรียกชื่อช่างหนุ่มซ้ำๆทีๆ บรรยากาศในห้องก่อสร้างเต็มไปด้วยความเร่าร้อนที่ไม่อาจบรรยายเป็นคำพูดได้อีกต่อไป ทุกการเคลื่อนไหวทุกสัมผัส ล้วนเป็นการเติมเต็มสิ่งที่ขาดหายไปในชีวิตคุณนายมานานแสนนาน ครั้งนี้คุณนายไม่ได้ส่งสัญญาณให้หยุด หรือแสดงทีท่าว่าต้องการอะไรเพิ่มเติมอีกแล้ว เพราะความรู้สึกที่ได้รับมันเติมเต็มเธอได้อย่างสมบูรณ์แบบ คุณนายรู้สึกอิ่มเอมใจอย่างที่ไม่เคยได้รับมาก่อน เธอซบหน้าลงกับอกของช่างหนุ่มอย่างอ่อนเพลีย แต่ในความอ่อนเพลียนั้นมันกลับเต็มไปด้วยความสุข ความพึงพอใจ และความรู้สึกที่ถูกปลดปล่อยอย่างแท้จริง เมื่อทุกอย่างสงบลง ทั้งคู่ยังคงกอดกันแนบแน่นอยู่ในความเงียบในไซต์งานก่อสร้าง มีเพียงเสียงลมหายใจที่ค่อยคลายกลับมาเป็นปกติ คุณนายเงยหน้าขึ้นมองช่างหนุ่มอีกครั้ง คราวนี้รอยยิ้มบนใบหน้าของคุณนายมันเต็มไปด้วยความสุขอย่างแท้จริง แววตาของเธอส่องประกายระยิบระยับชื่นชม ขอบคุณนะจ๊ะช่าง คุณนายกระซิบเสียงแผ่ว ขอบคุณจริงๆ เป็นยังไงบ้างคะกับเรื่องราวของคุณนายกับช่างหนุ่มในตอนนี้ คุณนายได้ปลดปล่อยความอัดอั้นที่เก็บกดมานาน และได้รับความอิ่มเอมที่สมบูรณ์แบบอย่างที่เธอต้องการ วันสุดท้ายของการจากลา วันสุดท้ายของการส่งมอบงานมาถึงเร็วกว่าที่คุณนายคิด เช้านั้นท่านพันเอกสามีของคุณนายก็กลับมาจากต่างจังหวัด พร้อมกับคนขับรถและคนสวน เมื่อท่านพันเอกเห็นห้องเก็บของที่สร้างเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อย ก็เอ่ยปากชมช่างสองพ่อลูกใหญ่เลยค่ะ ส่วนช่างผู้พ่อก็อาการดีขึ้นมากเดินได้เกือบปกติแล้ว คุณนายมองดูช่างหนุ่มที่กำลังเก็บอุปกรณ์ทำความสะอาดงาน เธอรู้สึกใจหายอย่างประหลาด ความรู้สึกอิ่มเอมใจจากคืนก่อนยังคงชัดเจนอยู่ในความทรงจำ แต่ความจริงตรงหน้าคือช่างหนุ่มกำลังจะจากไปแล้ว ช่างเรียบร้อยดีแล้วใช่ไหมจ๊ะ คุณนายเดินเข้าไปหาช่างหนุ่มด้วยน้ำเสียงที่พยายามทำให้เป็นปกติที่สุด ช่างหนุ่มหันมามองคุณนาย ใบหน้าของเขาดูเรียบเฉย แต่ในแววตากลับมีแต่ความรู้สึก เรียบร้อยแล้วครับคุณนายขอบคุณคุณนายมากนะครับที่ดูแลพ่อผม คุณนายยิ้มพลางพยักหน้า เธออยากจะพูดอะไรมากกว่านี้ อยากจะรั้งเขาไว้ อยากจะบอกว่าเธอไม่อยากให้เขาไปเลย แต่คำพูดเหล่านั้นมันจุกอยู่ที่ลำคอพูดไม่ได้ ท่านพันเอกเดินเข้ามาสมทบ ขอบใจมากนะช่างทำงานได้ดีมากจริงๆ ท่านพันเอกยื่นซองค่าจ้างให้ช่างผู้พ่อ นี่ค่าจ้างทั้งหมดนะหวังว่าคงพอใจนะ ช่างผู้พ่อรับซองมาด้วยความนอบน้อม พอใจครับท่านขอบคุณท่านมากครับ ขณะที่ช่างสองพ่อลูกกำลังจะก้าวออกไปจากบ้าน คุณนายก็เดินตามไปส่งที่หน้าประตู เธอหยุดยืนอยู่ตรงนั้น มองดูแผ่นหลังกำยำของช่างหนุ่มที่ค่อยๆเดินห่างออกไปเรื่อยๆ จนลับสายตาเธอไปในที่สุด เมื่อช่างหนุ่มจากไปแล้ว บ้านก็กลับมาสู่ความเงียบสงบอีกครั้ง คุณนายเดินกลับเข้ามาในบ้านอย่างเชื่องช้า ความรู้สึกหวงเหวงเข้าถาโถม เธอเดินไปที่ห้องเก็บของที่เพิ่งสร้างเสร็จสมบูรณ์ ลูบไปตามผนังอิฐที่เพิ่งถูกก่อขึ้นมาใหม่ ความทรงจำในคืนนั้นมันย้อนกลับเข้ามาในหัวใจอย่างชัดเจน คุณนายรู้สึกไม่อยากให้ห้องนี้มันเสร็จเลย เพราะถ้ามันไม่เสร็จช่างหนุ่มก็จะได้อยู่กับเธอต่อไปเรื่อยๆ แต่ความจริงก็คือความจริงทุกอย่างมันได้จบลงแล้ว ตลอดทั้งวันนั้นคุณนายได้แต่เม่อลอย นึกถึงสัมผัสนึกถึงแววตา นึกถึงช่วงเวลาเร่าร้อนที่ผ่านมา เธอรู้ดีว่าเรื่องแบบนี้มันไม่มีทางเป็นไปได้อีกแล้ว แต่ความรู้สึกที่ได้รับจากช่างหนุ่มนั้น มันเติมเต็มสิ่งที่ขาดหายไปในชีวิตเธอมานานแสนนาน เมื่อท่านพันเอกกลับมาจากทำงานตอนเย็น คุณนายก็กลับมาทำหน้าที่ภรรยาที่ดีอีกครั้ง เธอจัดเตรียมอาหารเย็นพูดคุยกับสามีเรื่องงานเรื่องต่างๆเหมือนปกติ แต่ภายในใจของเธอนั้นมันไม่ได้เป็นเหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว คุณนายต้องยอมรับความจริงว่าชีวิตของเธอต้องกลับมาเป็นเหมือนเดิม กลับมาสู่โลกแห่งความเป็นจริง ที่เธอคือคุณนายภรรยาของท่านพันเอกผู้มียศมีตำแหน่ง ส่วนช่างหนุ่มก็เป็นเพียงคนงานรับเหมาที่เข้ามาสร้างห้องเก็บของให้เธอเท่านั้น เรื่องราวระหว่างเธอกับเขามันเป็นได้แค่ความทรงจำอันเร่าร้อนที่เกิดขึ้นชั่วคราว และจะถูกเก็บซ่อนไว้ในส่วนลึกที่สุดของหัวใจเธอตลอดไป ขอบคุณที่รับฟัง เรื่องราวร้อนแรงของ คุณนายตำรวจกับช่างหนุ่มก่อสร้างนะคะ ถ้าชอบ ก็อย่าลืมกดถูกใจและติดตาม เพื่อไม่พลาดตอนต่อไป แล้วเจอกันใหม่ ตอนหน้าอยากฟังแนวไหนอีก เม้นบอกกันได้เลยจ้าแอดมินพร้อมบวก